ว่าเนี่ยเข้ารอบที่สามแล้วคืออยู่นี่ อ้าวพญาเหยี่ยวได้บ่ตัวนี้เข้ารอบที่สามแล้วครับ ได้บ่พญาเหยี่ยวจะได้บ่งวัน เข้าสามรอบ เรียนได้บ่ครับ เข้าสามรอบแล้ว เสียงน้อยออดดีครับ ออดดัง ออดดังก็เสียงอีก พญาเหยี่ยวคู่เป็นอย่างเดียวครับ ออดบ่ค่อยเป็นครับ เงานกบ่เก่งครับ ต้องลากดนๆอีกเรื่อยๆ รถ รถ ปั๊บนั่นมาแล้วไหนมึง วนจนได้เรียบร้อยครับแต้มสาม พญาเหยี่ยวเฮ็ดได้ครับ